และเหลืองที่จะผนึกกับแดงแค่เริ่มต้น
อืม
มันก็ราวครับ
นี่เริ่มต้นนะ
เริ่มต้นตอนนี้
เพราะ ยังไม่เป็นรัฐบาลเลยยังไม่ได้ประธานสภาเลยแค่มาจัดตั้งนั่งคุยกัน
อ่า อ่า นี่เริ่มต้นก็ล้าวล้าวขนาดไหนล้าวขนาดคุณเสรีเตมียเวท
ครับ
บอกเลยถ้ามันเป็นแบบนี้ นั่งคุยกันก่อนได้ไหมถ้านั่งคุยไม่ได้ไปเอาพรรคขั้วที่สามคือพรรคที่สามในร่วมรัฐบาลมาเป็นประธานสภาเลยไหมเออคุณดูดิ
หาทางวันนั้นนะ
นั่นเท่ากับอะไรถ้าหนึ่งกับสอง กากันนะ
เออ
รับรองรวมรัฐบาลกันไม่ได้
แต่เขาบอกมีก็มีโอกาสเหมือนกันนะคือไปเอาคนที่สามเลยเอาอาจารย์วันนอร์อะไรใช่ไหม
นี่ถ้าเป็นแบบนั้นนะผมบอกได้เลยกติกาแบบนั้น
ครับ
คิดได้ครับแต่ทำยากเพราะอะไร เพื่อไทยเนี่ยกลางบัตรมาชกปั้งเข้าไปที่ก้าวไกล
ครับ
ชกก้าวไกลก็ชกปั้งเข้ามาที่เพื่อไทยเสร็จแล้วไปอยู่ที่ตาอยู่เหรอไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนั้นเพื่อไทยจะพ่ายศึกครับ
เออ
ไม่ใช่ก้าวไกลครับ
ครับวันปมปมปัญหาของก้าวไกลเพื่อไทยก็มีนะฮะเนื่องจากแต่ละฝ่ายเนี่ยระแวงซึ่งกันและกันนะ
ครับ
คะแนนของสองพรรคนี้สูสีกันห่างกันแค่สิบที่นั่งไม่ชนะเด็ดเมื่อไม่ชนะเด็ดขาดเนี่ย
อ่า
ก็ไม่มีใครถอยเพราะเวลาถอยเนี่ยคนถอยส่วนใหญ่คือคนที่ต่ำคนที่แพ้มีโอกาสแพ้ใช่ไหม
ถูก <laughs> ใช่ ใช่ใช่
แต่ทั้งสองฝ่ายคิดว่าตัวเองมีโอกาสชนะ
เออ
สำคัญอยู่ตรงนั้นทางการเมืองโอกาสเกิดขึ้นน้อยครั้งที่พรรคอันดับหนึ่ง
จับมือกับอันดับสอง
กับ อันดับอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะฮะอุดมการณ์ทางการเมืองมีความแตกต่างกันพอสมควรต้องบอกว่าแตกต่างนะ
ครับ
นะ
อืม
เพราะไม่จะอยู่ขั้วเดียวฝั่งเดียวกัน
อ่าพอคุณ
มีความไส้ในอ่ะ
พอโทนี่ประกาศจุดยืนปึ้ง
ครับ
ต่างกันเลยทีนี้ แต่เดิมอาจจะอาจจะกลืนกลืนกลมกลมกันตอนนี้มันมีซ้ายสุดขั้วกับ
<laughs>
ซ้าย เห็นไหมล่ะอ่า
ซ้ายเลยเอ้ย บางบางคนเรียกเพื่อไทยเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่
อนุรักษ์นิยมใหม่
ไม่รู้ยังไงนะ
และสุดท้าย
ครับ
มันมีมือที่สามคอยกำกับดูแลอะไรบางอย่างที่ทำให้
มือที่มือที่สามตอนนี้จ้องเมื่อไหร่มันจะล่วงเมื่อไหร่จะล่วงเพราะตอนนี้ต้องบอกว่ามือที่สามก็เสียม
เออ
เพื่อที่จะรอเสียบแล้วเสียบเลย
มันมันเป็นการรอที่ไม่ใช่รอให้ผลส้มมันสุกแล้วมันร่วงนะครับ
<laughs> มีขยมด้วยนะ
รอไม่พอนะ
ขยมต้นด้วยเหรอ <laughs> มีขยมต้นด้วยเหรอ
กระทุ้งขยม ใช่
เฮ้ย